ครับก็ สวัสดีนักศึกษาปวส 2ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมเนาะอาจารย์ Jirawit นะครับ ก็ มาต่อกันจากคราวที่แล้วนะครับ ในงานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศเนาะตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับ ต่อจาก ตอนที่ 1 ตอนที่แล้วนะครับ ก็เราจะมีทั้งหมด 4 ตอนเนาะก็เราจะเจอกัน 4 ครั้งนะครับ ก็จะมีคลิปออกมาทั้งหมด 4 คลิปนะครับ ก็จะเป็นการ ให้ความรู้เกี่ยวกับงานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศล้วนๆเลยนะครับ ส่วน ใบงานก็น่าจะมีตอนสุดท้ายของสรุปเนื้อหานี้นะครับเนาะก็ ส่วนงานอื่นก็ไปติดตามใน Google Classroom นะครับที่ผมได้สั่งทุกอาทิตย์ทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับอันนี้เป็น Blower Driven Air Knife เนาะ for drying นะครับเนาะ <coughs> ก็ยังอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร การดูดความชื้นนั่นเองนะครับ นะ โอเคนะครับก็ ที่ความเร็วลมต่ำเนาะความเร็ว 5,000 ถึง 18,000 ฟุตต่อนาทีเนาะหรือ คิดเป็น 25 ถึง 90 นะครับ M ส่วน S เนาะก็เป็น minute per second หรือเป็นเมตรต่อวินาทีเนาะไม่ใช่ minute นะเป็นเมตรเนาะ เมตรต่อวินาทีนะครับเหมาะสำหรับนะครับเหมาะสำหรับอะไรนะ ก็เหมาะสำหรับการเป่าฝุ่นหรือ เม็ดน้ำบนผิวที่เรียบนะครับเนาะนะครับเป่าป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตเนาะ static นะครับ electricity นะ ควบคุมความหนาในการเคลือบผิวนะ coating นะครับแล้วก็เป็น เหมาะสำหรับกระบวนการผลิตที่เดินอย่างช้าๆนะต่อไปเป็นความเร็วลมปานกลางนะความเร็ว 16,000 นะครับถึง 32,000 ฟุต ต่อนาทีนะหรือ 80 ถึง 160 เมตรต่อวินาทีนะครับเนาะก็ เหมาะสำหรับนะครับไล่หยดน้ำออกจากขวดหรือกระป๋องนะครับเป่าแห้งของหมึกพิมพ์เนาะ ควบคุมความหนาของการเคลือบผิวหรือ coating นั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็ไล่น้ำเนาะ 80-95% จากกระบวนการผลิต นะต่อไปเป็นความเร็วลมสูงนะครับความเร็ว 30,000 ถึง 40,000 ฟุตต่อนาทีนะครับหรือ 150 ถึง 200 เมตรต่อวินาทีนะครับเหมาะสำหรับกระบวนการผลิตที่เดินอย่างรวดเร็วเนาะเป่าชิ้นส่วนที่รูปร่างซับซ้อนนะ complex shape part นะครับนะแล้วก็เป่าเศษชิ้นส่วนในรูนะ clearing hole of debris นะครับเอา นะครับต่อไป นะครับก็อยู่ที่เรื่องการกำจัดความชื้นเหมือนเดิมนะนี่ก็เป็นศักยภาพการประหยัดพลังงานนะก็เป็นกราฟเนาะเดี๋ยวกราฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาขยายความกันทีหลังนะครับวันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะว่าเส้นไหนตรงนี้ก็เป็น compressed air นะก็เป็นแรงดันอากาศนะครับนี่ก็เป็น turbo blower นะก็เป็น ความเร็วของ พัดลม blower นั่นเองนะครับที่เราใช้เนาะก็เขาบอกว่า Air Knight นะสามารถประหยัดพลังงานได้ร้อยละ 30 ถึง 50 เนาะนะครับอันนี้ก็คือเป็น พัดลมธรรมดานะครับแต่นี่เป็นเทอร์โบเนาะก็ จะดูกันที่กราฟว่าสูญเสียพลังงานกันไปแค่ไหนนะเขาก็คิดออกมาว่าได้ร้อยละ 30 ถึง 50 เนาะแล้วแต่ การใช้งานนะ นะครับอันนี้ก็เป็นรูป ของ การใช้งานในปัจจุบันเนาะอากาศอัด7บาร์นะครับจ่าย nozzle นะหรือหัวฉีดนะ2ถึง 4 บาร์นะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะว่าอะไรคืออะไร นะครับ โอเคนะ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับการใช้ Air Knight เนาะพัดลม blower นะ 0.3 บาร์จ่ายให้ Air Knight 0.3 บาร์นะ ครับก็เท่ากับ 90% saving เนาะ54% ประหยัดจากอากาศอัด 7 บาร์เหลือ 0.3 บาร์ นะครับประหยัดจาก nozzle เนาะนะครับเนาะก็ นะครับ1บาร์จะประหยัดอยู่ 8% เนาะถ้าใช้ Air Knight นะครับแต่เมื่อกี้รูปเมื่อกี้ก่อนหน้าก็คือไม่ได้ใช้ Air Knight เนาะนั่นคือจำลองเหมือน พัดลมนะครับที่เป่าไล่ความชื้นนั่นเองเมื่อกี้ใช้พัดลมธรรมดานะตอนนี้ใช้พัดลม blower นั่นเองก็เขาเปรียบเทียบให้ดูว่า อะไรจะประหยัดกว่ากันนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางการอนุรักษ์พลังงานในระบบอัดอากาศเนาะการเลือกเครื่องอัดอากาศนะครับเนาะเครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบเหมาะสมกับการรับโหลดที่ไม่สม่ำเสมอเนาะประสิทธิภาพที่ part load สูงนะครับเนาะ แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นเครื่องอัดอากาศแบบ rotary screw นะเหมาะกับการรับโหลดเต็มพิกัดและความต้องการลมสม่ำเสมอเนาะ constant flow นะต่อไปเป็นเครื่องอัดอากาศแบบหอยโข่งเนาะเหมาะกับระบบที่ความต้องการลมมากและเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ constant pressure นะก็ เลือกให้เหมาะสมกับหน้างานที่เราใช้นะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับอันนี้เป็นแนวทางก็ยังอยู่ที่แนวทางการลดพลังงานในระบบอัดอากาศเนาะก็ชนิดของเครื่องอัดอากาศเนาะภาวะไร้โหลดนะครับไฟฟ้าที่ต้องการเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของภาระโหลดเต็มนะครับแล้วก็เป็นภาวะโหลดเต็มที่ ไฟฟ้าต้องการณที่ความดัน 700 กิโลปาสคาลนะครับแบบลูกสูบนะ 10 ถึง 25% นะชั้นเดียวนะครับ 2 ชั้นนะครับชั้นเดียวก็ 0.38 ถึง 0.43 กิโลวัตต์ต่อลิตรต่อวินาทีนะครับเนาะ2ชั้นก็ 0.30 ถึง 0.35 กิโลวัตต์ต่อลิตรต่อวินาทีนะครับ rotary vane เนาะ 30 ถึง 40% นะ 0.40 ถึง 0.45 กิโลวัตต์ต่อลิตรต่อวินาที แบบสกรูนะครับ 25 ถึง 60% นะ 0.35 ถึง 0.40 กิโลวัตต์ต่อลิตรต่อวินาทีนะครับ ต่อไปเป็นแรงเหวี่ยงนะ 20 ถึง 30% นะครับ 0.30 ถึง 0.35 กิโลวัตต์ต่อลิตรต่อวินาทีนะครับก็ตามนี้นะ ต่อไปก็ยังเป็นแนวทางการอนุรักษ์พลังงานในระบบอัดอากาศนะท่อดูดอากาศนะ อากาศด้านดูดควรเป็นอากาศแห้งอากาศเย็นแห้งและสะอาดนะครับอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำลง 3 องศาจะลดการใช้พลังงานลงได้ 1% เนาะการอัดอากาศนะครับที่แห้งจะช่วยลดการอัดไอน้ำให้ได้ความดันเท่าอากาศและความดันไอน้ำจะควบแน่นเป็นหยดน้ำเรียกว่า condensate นะครับแล้วก็ความสะอาดของอากาศหากมีฝุ่นมากจะทำให้ฟิลเตอร์อุดตันมีผลให้อากาศไหลเข้าน้อยนะครับอัตราส่วนความดันจะสูงทำให้ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ควรจะมีกำหนดในการล้างทำความสะอาดหรือบำรุงรักษาอะไรเนาะเกี่ยวกับไส้กรองตรงนี้นะนะครับต่อไปเป็นยังอยู่ในแนวทางการอนุรักษ์พลังงานเนาะต่อไปเป็น after cooler นะครับ after cooler เนาะเนื่องจากอากาศที่ดูดเข้าไปมีความชื้นผสมอยู่ด้วยถ้าไม่มี after cooler ความชื้นจะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำการติดตั้ง after cooler จะช่วยลดปัญหาการเกิด condensate ได้มากนะครับต่อไปเป็น after dryer เนาะงานบางอย่างนะครับต้องการความชื้นในอากาศน้อยหรือมีความสะอาดมากเช่นอุตสาหกรรมพ่นสีอาหารและยานะครับ air dryer จะช่วยแยกความชื้นและทำให้อากาศมีความแห้งมากเนาะนะครับต่อไปเป็น air receiver นะถังเก็บอากาศจะช่วยให้ลมในระบบมีความสม่ำเสมอนะถังเก็บอากาศยังช่วยลดอุณหภูมิอากาศทำให้คอนเดนเซตแยกจากอากาศอัดได้บางส่วนนะครับต่อไปเป็น main pipe นะท่อ main นะครับ main pipe หรือท่อ main นั่นเองนะจะต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะไม่ให้ความเร็วของอากาศภายในสูงเกินไปนะครับไม่ควรเกิน 6 เมตรต่อวินาทีนะนี่คือความเร็วลมนะครับ ต่อไประบบท่อเมนต้องดูแลให้มีการรั่วของอากาศไม่เกิน 5% เนาะที่เขา บอกไว้นะครับเนาะ ที่ยอมรับได้นะครับที่เขายอมรับได้ในภาคอุตสาหกรรมเนาะ ต่อไปเป็นความดันของอากาศอัดเนาะ การใช้ความดันของอากาศอัดมักตั้งค่าความดันที่สูงและต้อง ลดความดันอีกมากที่จุดใช้งานนะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานนะครับลดความดันใช้งานลง1บาร์ประหยัดพลังงาน 8% เนาะ นะในกรณีที่ความดันของอากาศแบ่งเป็น2ระดับเช่น กลุ่มหนึ่งใช้ความดัน6บาร์นะและอีกกลุ่มหนึ่งใช้ความดัน3บาร์การใช้งานลักษณะนี้ควรแยกผลิตอากาศอัด นะครับเนาะ ในกรณีที่มีความดันของอากาศแบ่งเป็น2ระดับ แต่ในระดับสูงมีจำนวนใช้ที่น้อยกว่า ติดตั้ง booster นะครับเพื่ออัดอากาศเพิ่มขึ้นเช่นจากความดัน7บาร์เป็น11บาร์เป็นต้นนะครับเนาะ นี่ก็เป็นประสิทธิภาพมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะค่าประสิทธิภาพของมอเตอร์นะครับ นะครับอาจเขียนอยู่ในรูปที่แสดงค่ากำลังงานสูญเสียของมอเตอร์ได้ดังนี้ เนาะก็ประสิทธิภาพเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเท่ากับนะครับกำลังงานขาออกคิดเป็นหน่วยเป็นวัตต์เนาะ ส่วนกำลังงานขาออก หน่วยเป็นวัตต์นะครับบวกกำลังงานสูญเสียเป็นวัตต์เหมือนกันแล้วก็คูณ100นะ อีกอันนึงเป็นประสิทธิภาพ เหมือนกันนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังงานป้อนเข้านะหรือขาเข้านั่นเองนะครับหน่วยเป็นวัตต์เหมือนกันนะครับกำลังงานสูญเสียหน่วยเป็นวัตต์เหมือนกันส่วนด้วยกำลังงาน ป้อนเข้าเนาะหรือขาเข้านะหน่วยเป็นวัตต์นะคูณ100นั่นเองนะครับวิธีการก็คือเวลาคุณคิดน่ะคุณต้องหาส่วนนี้ก่อนนะครับ คุณต้องหาส่วนนี้ก่อน นี่ใส่วงเล็บไว้ให้แล้วนะครับคุณหาส่วนนี้ก่อน พอส่วนนี้ได้มาเท่าไหร่ค่อยไปคูณ100นะครับแต่ถ้าคุณแบบนี้ปุ๊บแล้วไปคูณ100เลยเนี่ยค่ามันจะผิด เนาะอันนี้แนะนำวิธีการคิดนะครับ ต่อไปเป็นความแตกต่างระหว่างมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงและมอเตอร์ไฟฟ้า มาตรฐานทั่วไปนะเดี๋ยวอันนี้ก็ ให้อ่าน ทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่าคำอธิบายอยู่นี้แล้วมันเยอะนะผมขี้เกียจอ่านให้ฟังนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยก็ถ้าใครอยากศึกษาก็หยุด stop ตรงนี้ไว้แล้วก็อ่านนะครับเนาะ นะครับ หรือจะให้อ่านหรือไม่ดีกว่าคุณไปอ่านกันเองดีกว่านะครับ นะครับก็นี่คือความแตกต่างนะครับเขาสรุปมาให้แล้วของมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งนะครับใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าเนื่องจากเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการออกแบบนะใช้วัสดุที่ดีขึ้นและพิถีพิถันในกระบวนการผลิตมากขึ้น นะครับเนาะ สองประสิทธิภาพของมอเตอร์สูงขึ้นประมาณ 2-4% นะครับสามารถลดการสูญเสียพลังงานได้ประมาณ 25-30% เนาะ 3เกิดความร้อนจากการทำงานน้อยกว่า นะครับ4อายุการใช้งานของฉนวนอายุใช้งานของฉนวนและลูกปืนยาวนานขึ้นนะครับ5การสั่นสะเทือนน้อยกว่ามีเสียงรบกวนน้อยนะครับ6ค่า power factor ดีขึ้นนะ ประมาณนี้เขาสรุปมาให้แล้วจาก ในรูปเมื่อกี้ที่ยาวๆเนาะก็จะอ่านตรงนั้นเพิ่มเติมก็ได้นะครับหรือสรุปตรงนี้เลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปก็ยังอยู่ที่ความแตกต่างเนาะมอเตอร์มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้อย่างไรนะ1นะปรับปรุงคุณภาพของแกนเหล็กนะครับ2แผ่นเหล็กที่บางขึ้นนะ3เพิ่มปริมาณของตัวนำนะครับ4ปรับปรุงการออกแบบ ร่องสล็อตนะ5ลดช่องว่างระหว่างสเตเตอร์และโรเตอร์นะครับเนาะ6ปรับปรุงฉนวนที่โรเตอร์นะครับ7ออกแบบพัดลมใหม่ นะ อันนี้ก็เป็นกราฟแสดงค่าสัมประสิทธิ์ของมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงและมอเตอร์มาตรฐานนะ ก็ดูกันเอาเองเลยนะครับเนาะ ก็ดูกันเอาเองเลยว่าค่าตรงไหน เป็นตรงไหน นะครับ นะครับก็ดูศึกษากันดูว่าค่าตรงไหน เป็นตรงไหน โอเคนะครับก็ สำหรับในตอนที่2นี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่3ตอนที่4นะครับ ก็จะมีมาเพิ่มให้อีกนะครับเนาะก็ ในส่วนของตอนเนี้ยจะมีพวกกราฟพวก คำอธิบายในรูปเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้อ่านและศึกษาให้หมดนะเพราะว่ามันก็เป็นความรู้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ สามารถนำมาใช้พัฒนาอะไรต่อมีอะไรได้หลายอย่างนะครับสำหรับ งานเครื่องสูบและเครื่องการอัดอากาศเนาะก็เป็น วิชาใหม่เนาะที่เพิ่งบรรจุเข้ามาใน หลักสูตรเนาะแล้วก็เราก็ได้เลือกใช้มาสอนพวกท่านนะครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะต่อเด็กของเรานะครับก็เลยนำมาสอนเนาะก็ สำหรับเรื่องงานก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะสั่งงานใหม่ทุกวันจันทร์นะครับให้ส่งงาน ก่อนวันอาทิตย์ นะครับโดยงานที่ส่งทุกแผ่นนะครับต้องเขียนชื่อด้วยลายมือของท่านนะครับเท่านั้นนะครับใครไม่เขียนชื่อก็ ไม่มีคะแนนให้เนาะ ก็ไม่มีคะแนนสำหรับงานไหนที่ผมตรวจแล้วนะครับผมก็จะส่งคืนกลับไปให้ท่านพร้อมกับคะแนนนะครับและพร้อมกับคำอธิบายคะแนนว่าทำไมท่านถึงไม่ได้ A ทำไมถึงท่านถึงไม่ได้ A นะครับท่านได้ B ได้ C ได้อะไรนะครับแต่ผมจะให้คะแนนเต็ม10นะ เป็น10 9 8 7 6 5อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ดูว่าท่านเขียนวันที่หรือเปล่ามีเส้นกั้นหน้าหรือเปล่าตัวหนังสืออ่านออกไหมนะครับพอเขียนจบแล้วมีขีดเส้นใต้หรือเปล่านะครับมีเขียนอัตลักษณ์ของสาขาไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็หลักๆนะครับทำงานครบหรือเปล่าส่งงานตรงเวลาหรือเปล่า นะครับ ก็วันนี้ก็มีผลต่อคะแนนหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่ผมตรวจแล้วผมก็จะส่งงานกลับไปพร้อมกับคะแนนพร้อมกับคำอธิบายคะแนนนะครับว่าทำไมท่านถึงได้คะแนนแค่นั้นแค่นี้แค่นี้แค่นั้นเนาะก็ ใครสงสัยก็ทักมาถามในกลุ่มก็ได้ หรือจะไลน์มาส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาถามก็ได้นะ ซึ่งเบอร์โทรก็ เขาก็ให้ไป ที่เพจของวิทยาลัยไปแล้วนะครับ ตอนที่แนะนำ ครูในสาขาแล้วก็ครูที่ปรึกษาเรามีทั้ง QR code ในการ นี่แล้วก็มีเบอร์ที่ปรึกษาติด มีเบอร์อาจารย์ติดอยู่นะก็สงสัยตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะเดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำตอนที่ 3 ให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ